สวัสดีค่ะทุกคนหลังจากที่เราไปฝากกระเป๋าที่โรงแรมแล้วนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่สถานีเจากอจินะคะ เอ้ย เออ ประมาณนั้นแหละ เป็นตลาดปลา แต่เราไม่ได้มาตลาดปลา เราจะมานั่งรถบัสต่อไปที่หมู่บ้านกัมชอนกันนะคะ กัมชอนวิลเลจ ก็อันนี้เป็นทางเดิน ที่กำลังจะต่อรถไปกัมชอนวิลเลจนะคะ ทุกคนตอนนี้เราอยู่บนบัสนะคะ ชื่อสายว่าซอบูสองนะคะ ซอบูสองรถคันสีเขียวๆคันเล็กๆนะคะ ทุกคนตอนนี้เราได้มาถึงที่ เอ่อ หมู่บ้านกัมชอนแล้วนะคะ นี่ อันนี้นะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่คาเฟ่ที่ชื่อว่า East House Cafe นะคะ อันนั้นจะเป็นจุดจอดรถบัสที่เรามานั่งมานะคะ ให้เดินลงมาตามทางลาดลงมานะคะ ก็จะเห็นคาเฟ่สีชมพูนะคะ น่ารักน่ารักแบบนี้เลย ก็นี้จะเป็นเมนูนะคะ ที่ร้านมีนะ นี่นะคะ ชื่อร้านชื่อ Coffee is House นะคะ ส่วนวิวที่ร้านเป็นวิวที่ดีมากนะคะ แนะนำมาเลยนะ จะเห็นหมู่บ้านกัมชอนทั้งหมดเลย วิวที่ร้านสวยมาก แล้วก็มีชั้นดาดฟ้าด้วยนะคะ เดี๋ยวเราพาขึ้นไปดูชั้นดาดฟ้าอีกที เนี่ยน่ารักมาก แนะนำนะคะ คนที่มาหมู่บ้านกัมชอน ให้มาคาเฟ่นี้ด้วยนะ ทุกคนเราสั่งน้ำมานะคะ เป็นชาเขียว นี่นะคะ วิวที่ร้านสวยมาก อันนั้นเป็นซากุระนะคะ ที่บานอยู่บนเขา ข้างบนตรงนั้นนะ บรรยากาศดีมากเลยอ่ะ นี่ซากุระบานเต็มเขาเลยอ่ะ ชาเขียวเข้มข้นมากทุกคน เข้มข้นแบบยังเป็นผงอยู่อะ <laughs> ชาเขียวโคตรเข้มข้น แต่หอมนะ ชาเขียวหอมมาก ทุกคนอันนี้เป็นชั้นบนที่เราขึ้นมาตรงดาดฟ้านะคะ ของร้านคาเฟ่นะคะ ก็จะเห็นวิวทั้งหมดเลยนะคะ ถ้าใครอยากถ่ายรูปที่เห็นบ้านมุมมุมเยอะๆนะคะ แนะนำให้มาคาเฟ่นี้เลย เห็นมุมกว้างมาก แล้วก็ร้านน่ารักมาก แซ่บตาทุกคนตอนนี้เราออกจากหมู่บ้านกัมชอนมาต่อรถ เอ่อเมที่ตรงที่เรานั่งไปเมื่อเช้านะคะ แต่ว่าเป็นฝั่งตรงข้ามตอนเมื่อเช้าเรานั่งตรงนี้ อันนี้เรานั่งฝั่งตรงนี้ เราจะนั่งสายเก้าไปที่หมู่บ้านฮูอินยอนอะไรสักอย่างหนึ่งนั่นแหละ เดี๋ยวขึ้นให้นะ อันเนี้ยทุกคนมันเป็นเหมือนที่ใส่แบบพวกบัตรพนักงานหรือการ์ดอะไรเงี้ย แต่ว่าเราเอามาใส่บัตรทีมันนี่นะ คือใช้ดีมาก เวลาเราห้อยกระเป๋าใช่ไหม เวลาเราติดบัตรอะ แล้วก็มันดึงออกมาเงี้ย เห็นไหม มันดึงออกได้อะ แล้วก็ยืดมาติดแบบง่ายมาก สะดวกมาก ไม่ต้องแบบหยิบเข้าหยิบออกให้เสียเวลาเลย แนะนำให้ซื้อพกใช้ได้ โอเคมาก ทุกคนตอนนี้เราลงรถเมล์แล้วนะ ตอนนี้เรากำลังจะลงไปข้างล่างนะคะ ตอนนี้ก็คือเที่ยงอะทุกคนแดดแรงมาก แต่ว่าเออ มันไปได้ปะวะ อันนี้นี่ทางเดินลงมา
จริงๆเราอะลงรถเมล์ผิดป้ายเว้ยทุกคน <laughs> เราลงก่อนป้ายไปป้ายหนึ่ง เพราะว่ามีอาจุม่าคนแก่สองคน เราก็เลยลุกให้แกนั่ง แล้วนี้เราก็เลยกดกด bus stop ไปเฮ้ยนี่ไงนี่ไงเออเนี่ยแหละอันนี้แหละที่ที่ที่เรามาเราตั้งใจมาถูกแล้วตรงนี้แหละเออแต่แสงแดดมันเที่ยงอะทุกคนมันก็แบบแสงไม่สวยเท่าไหร่เนาะ
บรรยากาศดีนะ ต่อให้แดดจะแรงแต่ว่าลมโคตรเย็นเลย คนแดดมันร้อนมากเลยอะแบบร้อนแบบตาหยีอะแต่บรรยากาศโคตรดีเลย ลมเย็นมาก แล้วแบบว่าลุงลุงป้าป้าเขาก็มาเดินออกกำลังกายช่วงเวลานี้อะทุกคน มัน มันออกกำลังกายได้เหรอ เที่ยงตรงเนี่ยนะ ตอนเที่ยงตรงนะทุกคน คือแดดมันร้อนมากนะ แต่ว่า <laughs> อากาศมันเย็น แต่ไม่เข้าใจว่าลุงลุงป้าป้าทำไมเขาขยันมาออกกำลังกายช่วงเที่ยงกันน่ะ น่ารักมาก สวยมากนะ อันนี้ก็ทะเลนะ ทุกคนเราลืมบอกไปเรามาที่นี่นะ เพราะว่ามันเป็นสถานที่ที่คนเพิ่งนิยมกันเนาะ แล้วก็มันจะมีจุดไคลแม็กซ์จุดหนึ่งก็คือจุดที่เป็นถ้ำแล้วเห็นวิวทะเลด้านหลัง สวยๆนะ แต่ไม่รู้ว่าเราจะไปต่อคิวได้หรือเปล่า เพราะว่าคนน่าจะเยอะมาก เราก็เลยเลือกที่จะไปดูก่อน ถ้าคนเยอะเราก็ไม่ถ่าย แต่ถ้าไม่เยอะก็รอได้กัน เดี๋ยวรอดู ทุกคนดูบันไดข้างบนนั้นสิ โอ้โห สูงมาก โคตรสูงเลย ชันละ บันไดสายรุ้ง ทุกคนอันนี้มันเป็นมุมที่เราบอกนะว่าพศเกาหลีเขาจะชอบมาถ่ายรูปตรงไอเนี่ย มันเป็นเหมือนอุโมงค์อะ ถ่ายออกไปก็จะเห็นแบบทะเลสีฟ้าๆสวยๆ คนก็จะมาต่อแถวกันนะคะ วันนี้ไม่มีคนเลยอะ เนี่ยมีแค่สองสามคิวเอง ทุกคนดูเราเดินขึ้นมาจากตรงนั้นนะ เดินตะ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 ขึ้นมา ยังไม่ถึงเลย ครึ่งทางเองอะ ไปกันต่อจ้า สูงมาก โอ้ย ประเทศเกาหลี ทุกคนตอนนี้เราอยู่แถวย่าน อ่า nampo-dong นะคะ ก็จะเป็นพวกอารมณ์เหมือนแบบตลาด แล้วก็มีร้านอาหารเยอะๆนะ แต่ตอนนี้เราไม่รู้จะกินอะไรเลย ทุกคนตอนนี้เราอยู่ร้านอาหารนะ แถว nampo-dong นั่นแหละ ก็เดินสุ่มๆมา คืออยากกินจัมบ้งก็เลยเดินมาเจอร้านนี้นะ มันเป็นเหมือนหม้อไฟ ก็อันนี้นะที่เราสั่ง เจ็ดพันห้าร้อยวอน นี่เป็นเมนูมีหลายเมนูนะทุกคน ราคาไม่แพงเลย แล้วก็บรรยากาศร้านก็แบบออกแนวญี่ปุ่นญี่ปุ่นอะ เป็นเคาน์เตอร์ เป็นบาร์ในตัว อันนี้ก็จะเป็นแบบเตาสำหรับตั้งหม้อกินนะ ทุกคนอาหารมาแล้วเนี่ย มันจะเสิร์ฟมาเป็นหม้ออย่างเงี้ย ก็ประมาณมือหนึ่ง นี่คือจัมโบ้งทะเลนะ น่ากินมาก ทุกคนร้านนี้นะคะที่เรามากินนะ ชื่อภาษาเกาหลีชื่อมัดซงซงมยอนชิปนะ ก็เป็นเกี่ยวกับ อ่าร้านที่ทำอาหารเกี่ยวกับพวกเส้นต่างๆเนาะอันนี้นะคะ ซองซอง Noodle House นะ ถ้าใครจะตามมากินมาได้เลยนะคะ หน้าร้านก็จะเป็นอย่างนี้ อาหารไม่แพงนะ เนี่ยได้เยอะมากด้วย เนี่ยอย่างที่เรากินอะซัมโบยุกซัวเนี้ยเจ็ดพันห้าร้อยวอนเองอะหม้อเบ้อเร่อเลยอะ ถ้าที่อื่นน่าจะประมาณหมื่นกว่าวอนแน่นอน มาตำกันได้นะจ๊ะ ทุกคนตอนนี้เราอยู่สถานีชื่อฮาดัน <laughs> เราอยู่ที่สถานีฮาดันนะคะ ตอนนี้ เรากำลังจะไป อ่าดูซากุระ เหมือนเหมือนเลียบทางมอเตอร์เวย์อะของที่เกาหลีนะคะ ไม่รู้จะไปถูกไหมนะ เดี๋ยวก็เดินมั่วๆไปอีกแล้ว โอเค ทุกคนหลังจากเอ่อออกจาก อย่างวะ สถานีฮาดันนะคะ exit สองนะ เราก็เดินตรงมาเรื่อยๆ ตรงมาเรื่อยๆ แบบตรงมาเรื่อยๆเลยอะ มันก็จะมีแบบว่า เนี่ยเหมือนสะพานข้าม มอเตอร์เวย์อะไรสักอย่างหนึ่ง แล้วมันก็จะมีแบบ เส้นทาง ซากุระเลียบขอบทาง ถนนน่ะ แต่เราไม่รู้ว่ามันร่วงหรือยัง เดี๋ยวเราไปดูกันนะ เดินมาตั้งไกลเนี่ย เนี่ยทุกคนพอมันจะมี อ่า เหมือนใต้ที่ลอดใต้สะพานแล้วก็เดินข้ามมาอีกฝั่งหนึ่งเลยนะ เนี่ย ก็จะเห็นแล้วเห็นต้นซากุระแล้ว เงียบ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  เนี่ยเห็นต้นซากุระแล้ว ไม่ใช่ซากุระสิต้นพ็อตกดแล้ว ฮายสวยมาก เนี่ยไม่มีคนเลยทุกคน แต่ว่าเห็นแค่ต้นเดียวเองอะ เราต้องไปดูตรงอื่นอีกว่ามีอีกไหม ทุกคนเนี่ยเดินมาแล้วก็เจอต้นพ็อตกดเลยนะ โอ้โหต้นใหญ่มาก แล้วก็น้องก็อยู่เตี้ยด้วยถ่ายรูปสวยมากเลย เนี่ยฟูบูมสุดๆ ทุกคนเราจะมารีวิวห้องพักนะคะ อันนี้ ชื่อโรงแรมนะคะ ชื่อ Toyoko Inn นะคะ ของของเราพักอยู่ที่สาขา Seomyeon นะคะ ก็ทางเข้านะคะ เป็นห้อง single room นะคะ ก็คือสามารถพักได้แค่คนเดียวเนาะ อันนี้ทางเข้าก็ถือว่ากว้างนะ เนี่ยกระเป๋าเรายี่สิบ ยี่สิบแปดนิ้วนะคะ มี slipper มีอ่าที่ใส่ รองเท้านะคะ อันนี้เป็นเตียง ทุกคนเตียงน่าจะแบบ มันใหญ่กว่าสามนิ้วครึ่งอะ น่าจะห้านิ้วนะ เตียงนอนคนเดียวอะ อันนี้มีโคมไฟนะคะ แล้วก็มีทีวีนะคะ อันนี้จะเป็นพวกกระจก เนี่ยมีอันนี้ด้วย เครื่องอะไรวะ ทำความชื้นอะเหมือนพ่นละออง แล้วก็มีไดร์เป่าผมนะคะ ไฟฉาย มีโทรศัพท์ให้นะคะ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นไม้แขวนเสื้อ มีกาน้ำร้อนนะคะ แล้วก็มีตู้เย็นตู้เซฟให้ด้วยนะคะอันนี้ แต่ว่าตู้เย็นไม่มีน้ำ ก็มีน้ำอยู่มีน้ำขวดหนึ่ง แล้วก็ส่วนห้องน้ำนะคะ ห้องน้ำก็จะมีอ่างด้วยนะคะ มีอ่างด้วย เป็นห้องน้ำสไตล์ญี่ปุ่นนะทุกคนเนี่ย มีสบู่ มี ยาสระผม มีแชมพูเนาะ แล้วก็อันนี้กระจกบานใหญ่ มีอ่าผ้าเช็ดตัวนะคะให้ด้วยเนาะ ไอ้เครื่อง เครื่องโถสุขภัณฑ์อ่ะ เป็นแบบกดอัตโนมัติเหมือนญี่ปุ่นเลย ไอตอนเราไปญี่ปุ่นอ่ะ มันเหมือนห้องที่เราพักเลยอ่ะ ไอ อะไรวะ สเตย์อินอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ย เนี่ยลักษณะห้องเหมือนนี้เลย ทุกคนคือห้องมันกว้างมาก อันนี้ราคาประมาณเก้าร้อยกว่าบาทนะคะ ที่เราจองจาก Agoda มา แล้วมันกว้างมากเลยอ่ะ ชอบชอบ ถูกใจมาก ทุกคนเราพามากินร้านของอ่าเชฟเกาหลีที่ชื่อดังนะ ชื่อ เชฟแบคจองวอนนะ แต่ชื่อร้านชื่อฮ่องกงบันจอม ก็น่าจะเป็นเกี่ยวกับอาหารจีนนะคะ อันนี้เป็นเมนูที่ร้านนะคะ ก็ เป็นพวกจัมโบ้งอาหารของจีนๆอ่ะนะ จาจองมอนอะไรประมาณนี้เนาะ ทุกคนอันนี้เราสั่งจาจังมอนไปนะ ก็ เป็นสูตรของแบคจองวอนหรือเปล่า ไม่แน่ใจ น่าจะใช่แหละเพราะร้านแบคจองวอน ก็เดี๋ยวเราจะดูกันว่ามันอร่อยหรือเปล่า ต้นฉบับของแบคจองวอนนั้น
ทุกคนมันได้เยอะมากอะโคตรเยอะเลย แต่เราเป็นคนที่ชอบกินจาจังมอนอยู่แล้วนะ ที่ไทยอ่ะเราชอบของร้านไอ้จากึนซองอ่ะที่อยู่โคเรียนทาวน์